โถงภาพลวงตาชั้น เก้าสิบห้า ที่เราจะเจอบอสภาพลวงนักบวชปลากระทงปลากระทงหรือเปล่า สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางในการต่อสู้โถงภาพลวงตาชั้น เก้าสิบห้า ในการปะทะภาพลวงนักบวชปลากระทง ในชั้น เก้าสิบห้า นี้นะครับอาจจะแนะนำทีมเฉพาะแบบเจาะจงสักเล็กน้อยนะครับนั่นก็คือเราอาจจะต้องมีตัวละครจูเลียสเพื่อเป็นตัวละคร damage หลักในการจบบอสและก็ลดแถบ turn ของศัตรูและจูเลียสนะครับควรที่ต้องมีการ์ดของเขาด้วยงั้นจะสู้ยากและเล่นยากมากๆ อาจจะมีทีมอื่นๆนะครับที่สามารถผ่านได้ แต่ก็ของอาจจะต้องแน่นมากกว่านี้นะครับซึ่งณปัจจุบันด้วยความที่ว่าของยังมีไม่เยอะใช่ไหมครับก็เลยต้องใส่ของเท่าที่มีไปก่อนพลังเวท สองหมื่น กว่าก็ได้ หรือว่าเราจะไปเล่นสายผสมก็สามารถผ่านได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมมาถอดของของโนเอลเอามาใส่ให้เฉยๆสายผสมก็จะทำค่า critical ได้ง่ายมากกว่าเราก็ควรที่ต้องทำค่า critical นะครับโดยรวมให้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวละครของเราเนาะส่วนตัวละครอื่นๆในทีมนะครับตัวที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือโลตัสโลตัสเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เราเอามาเพิ่มระยะเวลาของเอฟเฟกต์ลดการต้านทานความเสียหายมีใส่หมดสภาพนะครับแล้วก็ลดความเร็วสำคัญก็จะอยู่ที่การลดความเร็วเราจะใส่ให้ตัวละครนี้มี damage ที่สูงมากขึ้นก็ได้ ถ้าเราไม่อยากใส่ของแท้งก็จะได้มีพลังโจมตีแบบน้ำน้ำเนื้อเนื้อแต่ตัวละครต้องไม่ตายนะครับหลังจากที่เราโดน skill ไปแล้วเพราะว่าบอสเขาก็จะมีพวกสกง skill หมู่ด้วย ส่วนตัวละครถัดมานะครับนั่นก็คือชาลอตชาลอตเราจะเอามาเป็นตัวละครแปะ debuff ลดเกราะของศัตรูควรที่ต้องทำ แอล อาร์ นะครับเพื่อให้ได้ลดเกราะเพิ่มมากขึ้น ถ้ามีการ์ดของเขาด้วยก็จะดีมาก แล้วก็เราจะใส่หมดสภาพนะครับในกรณีที่บอสโดนพวก debuff ลดเกราะโดนหมดสภาพแล้วนะครับเราสามารถยืดระยะเวลาของเอฟเฟกต์ด้วยการใช้ skill ของโลตัสแม้ว่าตัวละครนี้จะหล่นไปก่อนก็ไม่เป็นไร แต่เราต้องใส่ buff ให้พร้อม แต่ตัวละครสำคัญที่หล่นไม่ได้เลยก็คือเชลลี่เชลลี่เราจะเอามาเป็นตัวละครเปิด buff เพิ่มพลังโจมตีเวทและก็จะเอามาเป็นตัวละครผสานโจมตีเพิ่มพลังเวทถ้าในกรณีที่ไม่มีเชลลี่จริงๆก็สามารถใช้เป็นพวกวิลเลียมได้แหละเขาก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มความเร็วเพิ่มความคล่องตัวได้ แต่จูเลียสเราต้องสลับสับเปลี่ยนของนะครับเป็นของ Attack เช็คเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราอยากได้ buff ตัวอื่น อย่างเช่นฟินโลอันนี้ก็สามารถพอไปได้เหมือนกัน เพราะว่าเขาจะมีความเสียหายที่ทำได้เพิ่มพลังโจมตีแต่จะเพิ่มน้อยหน่อย เราก็ใส่โจมตีประสาน แล้วก็ไปเปลี่ยนของนะครับเป็นจูเลียสเป็นสาย เอ ที เค ได้เลย แต่ตัวละครที่เปิด buff เนี่ยไม่ควรตาย เพราะว่าบอสเขาจะมีเด้งเลือดได้ เป็นผลของด่าน การต่อสู้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะ เวลาเราเข้าสู่ stage การต่อสู้นะครับ บอสจะมีลูกน้องอยู่ สองตัว ถ้าบอสเด้งมาตีเราแบบนี้แนะนำให้รีเลย เพราะมันไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราแปะ debuff เรียบร้อยแล้ว อันนั้นสามารถผ่านได้นะ อ่าอันนี้ยังรอดอยู่นะครับไม่เป็นไร เปิด buff เพิ่มพลังเวทให้จักรพรรดิเวทมนต์ก่อนนะครับ ตัว buff จะเป็นตัวละครอื่นก็ได้ ขึ้นอยู่กับสายของจูเลียส จากนั้นนะครับชาลอตเนี่ยเราก็แปะลดเกราะของศัตรูลดลงนะครับ แล้วก็โลตัส เราพยายามใส่ลด speed ให้ติด ถ้าไม่ติดก็อาจจะต้องรีเลยนะครับ อย่างเงี้ย ไม่ติดแหละ เราเล่นยาก ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่มันเล่นยาก ฉะนั้นสู้เอารอบที่ง่ายๆจะดีมากกว่า เพิ่มพลังโจมตีเวทให้จูเลียสนะครับ จากนั้นชาลอตใส่ลดเกาะ แล้วก็มาโลตัสนะครับ ใส่ลด speed บึ๋ม หลังจากลด speed ติดเรียบร้อย คราวนี้มาถึง turn ของจูเลียส เราเนี่ยจะลบ turn ตัวนี้ไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะลบ turn ตัวนี้ก็ได้ แต่ในส่วนนี้ค่อนข้างมีความสุ่มเสี่ยงในการเล่นพอสมควร เพราะจริงๆสองตัวละครนี้นะครับ ถ้าไม่โดนลด speed อาจจะดีมากกว่า เราจะได้ให้เขา heal ไปก่อนทีนึง แล้วเราจะได้เลือกลบ turn ตัวละครนั้นได้ทีหนึ่งนะครับ แบบนั้นก็จะคุ้มกว่าเนาะ แต่ผมเลือกลบตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้ก็เลยจะ heal เนาะ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ skill ท่าไม้ตายนะครับ ใส่ตัวละครนี้ ปึ้มเข้าไป เมื่อเขาตายปุ๊บ จูเลียสก็จะได้ turn มา เรากดยิงตัวนี้นะครับ ปิ้ว เราก็จะมี turn เพิ่ม จากนั้นนะครับ เราก็ทำการลบ turn ของบอส สังเกตที่หลอดเหลืองนะครับ เราจะใส่สูญเสียความคล่องตัว เนี่ยเราก็เลยต้องมีการ์ดเนาะ แล้วก็ถ้าถึง turn ของเชลลี่ เราก็ให้โจมตีแบบผสานนะครับ ใส่ตัวละคร monster ตัวนี้ นี่ครับ บึ้ม ถ้าตายด้วยก็จะดีมาก แต่ถ้าไม่ตายก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะ แล้วมาถึง turn ของชาร์ลอตนะครับ เราก็ใส่หมดสภาพให้ตัวละครนี้บอสนะครับ ใส่ไปได้เลย แล้วก็เพิ่มระยะเวลาของเอฟเฟกต์นะครับ ใส่ไปที่บอส เนี่ย จังหวะเนี้ยตายได้แล้วนะครับ <laughs> ตายได้แล้ว ตายได้เลย ตายเลยก็จะดีมากนะ เพราะว่าถ้าเราวน turn เยอะเกินไปเนี่ย บอสก็จะเร่งเลือดได้ เร่งเลือดได้ปุ๊บเราก็จะลำบากในการเล่นแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ย ถ้ามีลบ turn ก็ให้ลบ turn นะครับ เพราะว่าบอสก็จะมี damage ที่สูงมาก มันจะเป็นข้อเสียเปรียบ และยิ่ง skill หมู่ของบอสเนี่ย จะแรงด้วยไม่แพ้กันเลยนะครับ เราต้องยืนรับให้ไหวก่อนในส่วนของ skill หมู่ ตัวละครใส่ debuff ตัวนี้จะหล่นได้ แต่พวกโลตัสเชลลี่ห้ามหล่น อันนี้บอสยังไม่ค่อยมี turn เราก็ยิงธรรมดาไปก่อน ลดเกรดไปนิดนึง เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็มาถึงของชาร์ลอตเราก็หวดไป แล้วก็นี่ครับโลตัส เราลดความคล่องตัว แล้วก็มาตรงนี้ครับ ลบ turn ของบอส เชลลี่ก็โจมตีประสาน ยิงไป ลดความคล่องตัวนะครับ ชาร์ลอตเราก็อาจจะโจมตีด้วย skill นี้ประสานนะครับ ลดคล่องตัวอีก แล้วก็ลองเช็คดูนะครับว่าจูเลียสของเราเนี่ยมีพวกบงพวก buff พร้อมหรือเปล่า จริงๆในส่วนนี้เราไปรอใส่ skill รอบหน้าก็ได้นะครับ เพราะว่าเขายังไม่มี buff เพิ่มพลังโจมตีเวท อันนี้ความแรงมันก็จะไม่สุดแต่ไม่เป็นไรครับผมใช้ไปเลยแล้วกัน บึ้มแสนเจ็ดนะครับ ลดคล่องตัวแล้วก็เพิ่มระยะเวลาของเอฟเฟกต์ debuff ต่างๆ จากนั้นนะครับเพิ่มพลังโจมตีเวท วนสู่ loop นรก ใส่ลดเกราะแล้วกัน เห็นไหมเลือดเขาจะเด้ง เราต้องมี damage ให้ได้ในระดับหนึ่งด้วยนะครับ ถ้าไม่มี damage ก็จะยากอยู่ในการสู้นะ ส่วนนี้เดี๋ยวเขาก็จะตีแล้ว หวังว่าให้ตีชาลอตแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ตีชาลอตเราน่าจะเที่ยง ตีตัวละครเปิด buff ด้วย <laughs> แบบนี้งานน่าจะยาวนะครับ การที่มีตัวละครน้อยลงก็จะดี แต่ไม่ควรที่จะต้องเป็นตัวละครนั้นไง ด่าน เก้าสิบห้า จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากเหมือนกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็ดวงของเราเนี่ยแหละ เพิ่มพลังโจมตีเวทไปก่อน จูเลียส แล้วก็ใส่ลด speed ติดไหมบอส ติดอยู่ คิวหรอ ตัวนี้มี turn ใส่ลบ turn ไปก่อน แล้วก็ใส่ท่าไม่ตาย ใส่ตัวนี้ บึ้ม เมื่อตายเรียบร้อย ลง skill ที่ตัวนี้ พอได้ turn มาเสริม ลบ turn ของตัวนี้ นี่แหละครับ ข้อดีของการ์ด แล้วก็ใส่หมดสภาพให้ตัวละครนี้นะครับ ลดคล่องตัวอีกนิดนึง ใส่โจมตีนะครับ ด้วยชาร์ลอตเอ้ยเชลลี่ พอตัวละครตายปุ๊บ ยิงเข้าไป แล้วก็ยิงเข้าไปอีก turn ทำไมมาบ่อยจัง แล้วก็ใส่เพิ่มระยะเวลาของ debuff นะครับ พวกลดสปง speed มุ่งโจมตีเนี่ยใส่ไปได้ แล้วก็ฉีดนิดนึง พอฉีดมาปุ๊บ ลดคล่องไปอีก ลดไม่ได้ ลบ turn ไป แล้วก็ยิงไป คือถ้าบอสไม่มีฮิวอ่ะมันก็จะง่าย แต่บอสมีฮิวไง ตอนนี้ก็หวังพึ่งให้ชาลอตหล่นนะครับ ถ้าชาลอตหล่นได้ก็จะดี แต่ถ้าชาลอตไม่หล่นเราก็น่าจะเรียบอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราใส่ท่าไม่ตายไปเลยแล้วกันนะครับ หรือว่าเราจะรอ buff ฟูๆก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่มี buff นะครับ ไม่มี buff เราก็จะลำบาก ในการปล่อย skill มันจะไม่แรง อ่ะอาจจะตีธรรมดาไปก่อน ลดคล่องตัวนิดนึง เปิด buff เพิ่มพลังเวท แล้วก็โจมตี เมื่อตัวละครมาแบบนี้ ลดคล่องตัว ใส่หมดสภาพไปอีก ลดคล่องตัว แล้วก็ท่าไม่ตายนะครับ บึ้ม สองแสนเก้า เห็นไหม โอกาสบอสตายก็จะสูงมากขึ้น แต่บอสเลือดก็จะเด้งอยู่ดีนะครับ พอเลือดเด้งอย่างนี้ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราก็จะลดคล่องตัว เพิ่มไปโจมตีเวท จูเลียสมา ลบไป แล้วก็เพิ่มระยะเวลาของเอฟเฟกต์ ต้องให้ติดลด speed ถ้ามีการ์ดของโลตัสอะผมว่ามันน่าจะง่ายมากขึ้น ด้วยนะครับ เสริม อันนี้เราก็ อาจจะยิงธรรมดาแล้วกันนะครับ ไม่ติดรถคล่องด้วย <laughs> งานมาแล้ว ผมว่างานมาแล้ว เอ๊งานมาแล้ว ตีตัวนี้ เออ สวย ยิ่งตัวละครน้อยอ่ะ turn ที่ฮิวเลือด ก็จะน้อยลง หมายถึงเราจะได้ตีบ่อยมากขึ้นนะครับ แต่การฟื้นฟูเลือดของเขาก็จะจำนวนรอบเท่าเดิม น่าจะแปด turn นะครับ แปด turn heal ที่ ของดีของต้องมีใส่ไปก่อน แล้ว ยิงธรรมดา อืม เชลลี่ รอบหน้าได้อยู่ แต่มาแบบนี้น่าจะแย่นะครับเนี่ย <laughs> เธอน่าจะแย่แล้ว เออ ก็ไก่เคียง น่าจะไก่เคียง ยิงธรรมดาไปก่อน เกือบแล้ว อย่างดีนะมีไล่ลำ แต่บัฟมาตีไปสิ ตายไหม เออ ถ้า damage ของจูเลียสมากกว่านี้หรือว่าพอไปถึง turn หน้า เขาก็จะตายอยู่ดีนะครับ เพราะว่าโดน ulti ของจูเลียส มันต้องอาศัยทั้งดวงของเราและดวงของบอส อยู่ที่ว่าเขาจะไล่ลำแบบไหน อย่าง damage ที่เราทำไปเห็นไหมจูเลียสก็จะสร้างความเสียหายไปถึงสองล้านหกโลตัสสี่แสนกว่านะครับ ใส่ของ damage ให้โลตัสด้วย ก็จะช่วยเสริมได้ดีในระดับหนึ่งนะ ส่วนการฟื้นฟูนะครับก็จะมาจากเชลลี่ เพราะว่ามีดูดเลือดจูเลียสยิ่งสองดาวยิ่งผ่านง่าย แต่ถ้าจูเลียสศูนย์ดาวแบบนี้นะครับโอกาสผ่านก็จะยากเป็นปกติ ฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับระดับดาว แต่สำคัญอาจจะอยู่ที่การ์ดโลตัสก็จะอยู่ที่การ์ดด้วยเช่นกันนะครับไม่แพ้กัน แต่พูดถึงศูนย์ดาวก็เล่นได้นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็มาแนะนำแนวทางในการผ่านหอโถงภาพลวงตาชั้น เก้าสิบห้า ด้วยทีมประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ